มาละ สวัสดีทุกคน วันนี้เราก็อยู่บนยอดสูงสุดของประเทศไทย ที่อากาศหนาวที่สุด มันไปใจว่าได้เลย
แล้วจะขำทำไม
เนี่ยมันไปใส่ว่าได้เลยได้มากางอยู่หน้าบ้านเจ้าของ วันนี้ก็ไม่ได้อะไรมากก็จะมานอนเต็นท์อยู่หน้าบ้านตัวเองก็ทำเหมือนว่าอยู่บนยอดอยู่บนภู
ก็ช่วงโควิดนะคะ ไปไหนไม่ได้เราก็ต้องนี่แหละค่ะ แคมปิ้งอยู่บ้าน
ใช่แล้วตอนนี้ก็อากาศหนาวมาก สิบแปด องศา เนี่ย มีของกินมีอะไร อันนี้ก็จะมาจากเผ่า <laughs> ชาวชาวดอย ชาวดอยน้อง น้องอะไรนะ ชื่อน้องอะไรนะ
น้องมิวค่ะ
น้องเมีย
นะ
เราเราเราเพชาติได้ไหมเราเพชาติอะ
อันนี้เราก็มีปลาหมึกนะคะ ประมาณสองร้อยตัว หมูอีกประมาณแปดกิโล
สิบโลเออ
มีเห็ดไส้กรอกชีสนะคะ
แม่วันนี้
แล้วก็มีผง ผงอะไร พริกหรือเปล่า
พริกพริกหมาล่า
น้ำจิ้มนะ ครบ อันนี้บอกเลยว่าครบ ไฟ ไฟกำลังได้แล้วย่างเลย วันนี้เราก็ได้เชฟมาจาก จากอะไรวะ
เดี๋ยวจะโทรสั่ง โทรสั่งส้มตำ โทรสั่งแก๊ป โทรสั่งแก๊ปส้มตำยายตำปูปลาร้าเนี่ย
มันจะกินหมดไหมก่อน
เขาส้มต
เอาก็สั่ง เมื่อกี้โทรบอกไง โทรบอกแก๊ปไง
อันนี้คือหมูคุโรบุตะนะคะ อันนี้เราก็มีหม่าล่านะคะ อันนี้คือน้ำซอสอะไรคะเชฟ
ซอสหมาล่าทำเองแบบเดาๆ
คาดว่าจะอร่อยไหมคะเชฟ
อยู่แล้ว
โอ้
ไม่ไม่บอกสูตรนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปทำเดี๋ยวรวย
บน บน บนดอยก็รถเยอะเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> อยากบอกว่าแอบชิมแล้ว
อร่อยไหม
เลิศ
เลิศเอ๊ะชิมกันนะใช่
<laughs> ฉีดมาจากเชียงยืน
อืม
เชฟ import มาจาก
เอาไทย
เชียงยืนนะ
อันนี้เอาใส่ผงเลยบ่ไม่เอาไว้ก่อน
ของได้ไหม
มันไม่ใจ
ไม่ใช่เอาไทย
ชิมเลยชิมเลย
สุกยัง เอาอีก
อันใหญ่ๆน่าจะ
ไม่รู้มันมันแข็งแข็งอยู่
หั่นอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ค่ะ
มาทานปะ
สวยๆ
มาทานปะมาทานให้แน่
หั่นหมูก็อยากให้ชม
น้อง
เลิศค่ะเชฟ
เชื่อว่าเขาหั่นคืบอะเขาบ่เคยหั่นเลย
งำ
นี่ค่ะแบบ
รสชาติเป็นยังไงคะ
แซ่บ
บอกได้คำเดียว
แซ่บ แซ่บเชฟอยู่นี่เราแบบแซ่บ
<laughs>
แซ่บ
หวานมาก
หวาน
แซ่บต้องหวานหวาน
เดี๋ยวขอไปกินแป๊บนะคะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
หนาวค่ะ มึงเชฟมึงเชฟ มาอุ้ย แซ่บ
จิ้ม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 
อืม
ดอยไหนของประเทศไทย
ก็บ้านไผ่นี่แหละ
ลบกี่องศาเนี่ย อากาศ
อืม อีกหน่อยคือหิมะตกอ่ะ
เหรอโอ้โห แม่งโดนตีคักๆว่ะ จิ้มแจ่ว อืมอืมอืม ดอยแล้วก็สาดใส่หน้าเรา
ข้าวจีจากเด็กดอยนะคะ เด็กดอยทำให้กิน
อย่าหาว่าอะไร
น้องแมว <laughs> ไอ้ก้อนดำๆนี่ไม่ใช่เลยนะ
น้องแมว
ข้าวเลยนะ ข้าวดำ ข้าวก่ำ ข้าวดำ
มาดูข้าวเหนียวดำ
ข้าว
อิ่มอากาศอย่างนี้ต้องกินข้าวจี่ร้อนๆ
อิ่มเลย
โอ้ย ทิ้งไว้โดนไหน
แข็ง <laughs>
<laughs> แข็งแล้ว โคตรได้บรรยากาศ ไม่ต้องไปถึงบนยอดดอยก็ทำบรรยากาศหน้าบ้านให้แบบ มันอยู่บนดอยได้อะ ว่าอากาศมันหนาว เดี๋ยว เจอกันอีกทีตอนอาบน้ำเสร็จตอนจะนอน เดี๋ยว ไปอาบน้ำใช้ห้องน้ำรวมเนี่ย ใช้ห้องน้ำรวม ว่าเรานอนเต็มมันเลยต้องใช้ห้องน้ำรวมแล้วเจอกัน
อืม
เป็นไงวันนี้ กินเสร็จแล้วก็ตอนนี้ก็อาบน้ำแล้วก็เตรียมตัวจะนอนนะทุกคนนะ ไฟจากอันแสงสว่างข้างล่างเขามันส่องขึ้นมาแยงตาอยู่ตอนนี้ โอ้ยพูดให้คนสั่งโอ้ยเนาะ ก็ได้บรรยากาศอยู่นะทุกคน เนี่ยกางเต็นท์อยู่บ้านทำให้เหมือนอยู่แบบอยู่บนยอดเขาอย่างนี้เนาะเพราะว่ามันอากาศหนาวมากตอนนี้กี่องศา ดูก่อนตอนนี้กี่องศา
ลบหนึ่ง
ใช่เหรอ สิบหกองศา สิบหกองศาแบบได้ได้ได้มันได้ มันพอดี แบบถ้าหน้าหนาวกางเต็นท์อยู่บ้านโอเค แบบได้บรรยากาศมากเหมือนอยู่บนบนยอดภูจริงๆมันเย็นอย่าไปหากลางหน้าร้อนหน้าฝนเด้อ ก็ได้
ยังจะปิด
ก็จะนอนอยู่นี่จริงจังนอนอยู่หน้าบ้านจริงจังก็เดี๋ยวตื่นเช้ามาถ้าไม่ลืมว่าถ้าไม่ลืมก็จะอัดวิดีโอให้ดูเด้อทุกคนเด้อวันนี้ก็ขอไปนอนก่อนนะทั้งกินทั้งอวดนั่นอวดนี่อวดกินทั้งนั้นแหละ อวดบรรยากาศด้วยนี่หนาวจริงหนาวจริงเย็นพอดี ไปไปนอนแล้ว บ๊ายบาย
ฝันดีค่ะ
บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บเดี๋ยวถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด
แชร์
กด
สับตะไคร้
<laughs> บายบายดูทรงผมก่อนโอ้ยชื่นชอบทรงผมจริงๆไปแล้วบ๊ายบาย
เอาไปยัง บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งด้วยนะคะ
ตอนนี้กี่โมงแล้ว ฮะ หกโมงครึ่ง ตอนนี้หกโมงครึ่ง อุณหภูมิอยู่ที่สิบสามองศา โคตรหนาว เย็นมากเลยเมื่อคืน ได้อยู่ได้อยู่มันบรรยากาศดีอยู่ตื่นมาดูทะเลหมอกตอนเช้าเนี่ย เอาล่ะก็ จบแค่นี้แหละจบแค่นี้จริงจังไหม เย็นเย็นดีสิบสามองศาเดี๋ยวไปนอนข้างบนบ้านละบ๊ายบาย ทะเลหมอก